รัฐบาลโอนจ่ายแล้ว 1.25 แสนราย ทะลุ 84% เงินอ้อยสด 120 บาทต่อตัน จำนวนเงิน 6,918 ล้านบาท เช็คเลย เงินเข้าบัญชีหรือไม่ เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวสารเงินอ้อยสด 120 บาทกันต่อเลยนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลนะครับได้ประกาศจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และได้โอนเงินนะครับในวันที่ 26 ธันวาคมปี 2566 นะครับ ตั้งแต่เวลา 12.00 น.เป็นต้นไปนะครับ และเริ่มทยอยโอนนะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ซึ่งตอนนี้นะครับรัฐบาลนะครับได้จ่ายโอนให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อย ทะลุ 84% ไปแล้วนะครับสำหรับเงินสนับสนุนเกษตรกรพี่น้องชาวไร่อ้อย ที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีนะครับ 1.25 แสนรายนะครับผ่านบัญชีธนาคารธกส.เป็นที่เรียบร้อยนะครับจากมติครม.นะครับเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมปี 2516 นะครับซึ่งเห็นชอบในเรื่องของโครงการนะครับสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ที่ตัดอ้อยสดนะครับเพื่อลดฝุ่นปัญหา PM 2.5 ในกรอบวงเงินนะครับจะอยู่ที่ 7,990.60 ล้านบาทนะครับเพื่อสนับสนุนนะครับพี่น้องเกษตรกรในการเก็บเกี่ยวอ้อยนะครับสดคุณภาพดี และการแก้ไขปัญหานะครับในพื้นที่ที่เกิดการลักลอบเผาอ้อยนั่นเองครับ สำหรับการจ่ายเงินสนับสนุนพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับโดยจะเริ่มโอนเงินนะครับให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อย ในวันที่ 26 ธันวาคมปี 2566 ที่ผ่านมานะครับ ผ่านบัญชีธนาคารธกส.นะครับของพี่น้องชาวไร่อ้อยแต่ละรายโดยตรงนั่นเองครับโดยมีชาวไร่อ้อยนะครับที่ได้รับเงินสนับสนุนนะครับในรอบแรก จำนวนนะครับ 105,411 รายนะครับมีปริมาณอ้อยสดคุณภาพดีอยู่ที่ 57.65 ล้านตันนั่นเองครับโดยในส่วนของจำนวนเงินนะครับจะอยู่ที่ 6,918.025 ล้านบาทนั่นเองครับโดยคิดเป็นนะครับอยู่ที่ 84% นะครับของพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับเงินสนับสนุนนะครับตามโครงการของทางภาครัฐนั่นเองครับ สำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่ยังไม่ได้รับเงินในรอบแรกนะครับให้รอกันหน่อยนะครับมีชาวไร่อ้อยนะครับอีกประมาณ 20,000 กว่ารายนะครับจำนวนเงินประมาณนะครับ800 กว่าล้านบาทนะครับที่ยังไม่สามารถโอนได้ต้องมีการปรับปรุงข้อมูลนะครับสำหรับสาเหตุหลักนะครับที่ไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องชาวไร่อ้อยได้นะครับข้อที่1นะครับบัญชีปิดนะครับไม่สามารถใช้งานได้ในเรื่องที่2นะครับบัญชีไม่ใช่นะครับของผู้รับสิทธิ์และในเรื่องที่3นะครับเลขบัญชีไม่ถูกต้องในเรื่องที่4นะครับบัญชีโครงการนะครับไม่สามารถโอนสปินได้มีโรงงานสุรินทร์นะครับโรงงานเกษตรผลโรงงานเริ่มอุดมนะครับ โรงงานขอนแก่นนะครับและโรงงานรวมเกษตรมิตรภูหลวงนะครับโรงงานมิตรผลนะครับอำนาจเจริญ ชาวไร่อ้อยนะครับที่ส่งอ้อยนะครับทั้ง7โรงงานนี้นะครับที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับให้รอสักนิดนะครับซึ่งรอทางส่วนกลางนะครับแจ้งกลับไปอีกทีนะครับว่าจะโอนเงินไปในช่วงไหนนั่นเองครับ ในวันนี้นะครับทางตัวแทนสมาคมชาวไร่อ้อยนะครับหรือพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับได้เข้าทำเนียบรัฐบาลนะครับยินดีกับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกคนด้วยนะครับที่ได้รับเงินช่วยเหลือนะครับ120 บาทตรงนี้นะครับกับทางรัฐบาลนะครับและได้ยื่นหนังสือนะครับถึงนายกรัฐมนตรีนะครับผ่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายภูมิธรรมนะครับและรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับนางสาวพิมพัฒนานะครับในปี 2566/67 นี้นะครับซึ่งขอให้ทางภาครัฐนะครับสนับสนุนนะครับช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่ตัดอ้อยสดนะครับเพื่อลดฝุ่นปัญหา PM 2.5 เหมือนปีที่ผ่านมานั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ